มาเดินดูหลังบ้านของคนอื่นเขานะคะ เขามีมะเขือด้วยนะ มะเขือม่วง น่ากินมากเลยอ่ะ ตรงนู้นก็มีหนึ่งลูก เรากำลังจะปลูกเหมือนกันเนาะ อันนี้ต้นพริกนะคะ มีต้นมะเขือเทศด้วย ต้นพริกค่ะ มีผักสวนครัวเยอะเลยค่ะทุกคน อากาศเช้าๆไงก็เลยลองมาเดินดูหลังบ้านคนอื่นดูสิ สดชื่นดีนะคะ มีผักบุ้งด้วย มีต้นพริกนะคะ ต้นกล้าพริก อันนี้คือต้นดอกทานตะวัน ยังไม่มีดอก ต้นพริก โห ใบดก ใบสวยค่ะ ต้นพริกนะคะ กำลังจะออกดอก กำลังจะออกเม็ด ต้นมะเขือเทศ โอ้โห เยอะแยะเลยอ่ะ นี่คือผักหวาน ผักหวานบ้าน กำลังมียอดสวยๆ ดกเขียวขจีมากเลยอ่ะ มะยมกำลังออกหน่วย มีมะยมนะคะทุกคน ดูสิ